วิชา TGAT นะครับอาจจะพูดได้เลยครับว่าทุกคนต้องเข้าสอบ เพราะว่าเป็นวิชาที่เอาไปคิดคะแนนเนี่ยของเกือบทุกคณะในประเทศไทยในระบบการคัดเลือก ที แคส เลยครับ ซึ่ง TGAT เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ โดย part แรกครับเราเรียกว่า TGAT หนึ่ง จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษครับ ต่อมาครับเป็น TGAT part ที่ สอง ก็คือจะเป็น part เหตุและผล และสุดท้ายครับ TGAT สาม เป็น part สมรรถนะในการทำงาน น้องต้องทำข้อสอบทั้งหมดเนี่ยทั้ง สาม part รวมกันเนี่ยก็คือประมาณ สองร้อย ข้อถูกปะซึ่ง สองร้อย ข้อเนี่ยเขาให้เวลาน้องแค่ สาม ชั่วโมง แปลว่าเราจะมีเวลาในการทำแต่ละข้อค่อนข้างน้อยมาก ใน part TGAT สอง และ TGAT สาม เนี่ยมันจะเป็น part ตรรกะ หรือเป็น aptitude test และพี่ๆก็แสดงให้เห็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการที่เราได้ TGAT สอง มันจะเป็นประโยชน์กับเรามากๆ เป็นวิชาที่ทำให้สอบติด ก็ส่วนหนึ่งมาจาก TGAT นั่นแหละ เพราะว่า TGAT มันใช้ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ
ในส่วนของ TGAT part ภาษานะครับ ถ้าเกิดน้องหลายคนที่ไม่รู้มาก่อนว่าข้อสอบออกอะไรเนี่ย เข้าไปห้องสอบไปทำหรือไปอ่านเองนะครับ อาจจะอ่านได้ไม่ตรงกับข้อสอบ ใน part ภาษามีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ อาจจะมี สอง ส่วนสำคัญครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับคือการเขียนครับ เราจะต้องรู้จักโครงสร้างนะครับว่าเราจะต้องจำแนกแจกคำออกมาเนี่ยนะในเรื่องของความหมายแคบความหมายกว้างนะครับ บางคนที่ไม่เคยได้ยินไปเจอในห้องสอบก็อาจจะงงได้นะครับเราก็รู้จักการเขียนเชิงวิชาการนะครับ ภาษาทางการ ภาษากึ่งทางการคำฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วก็รู้จักการใช้สำนวนไทย รู้จักการใช้คำที่ถูกต้องทั้งในแง่ของความหมายแล้วก็บริบท ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนเข้าห้องสอบนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของการอ่านครับ ก็จะเป็นการอ่านเพื่อตีความ ถ้าเรามีหลักในการจับมันจะตอบง่ายมากเลย แต่ว่าถ้าเราไม่มีหลักในการจับนะเราจะตอบตามอารมณ์ของเรานะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยเพชรก็จะสอนจับเลยว่า keyword ตัวนี้ เราต้องไปตอบลักษณะยังไงนะครับ Purpose หรือจุดประสงค์ของผู้เขียนเขาต้องการอะไรจากเรานะครับ หลายคนมองว่าเป็นเรื่องยาก แต่จริงๆ ถ้าได้มาเรียนด้วยกันจะบอกให้ฟังว่าเป็น part ที่ง่ายต่อการทำคะแนนครับ
part ของพี่แม็ก part แรกนะครับก็คือ part มิติสัมพันธ์ครับน้องๆหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ให้นึกภาพง่ายๆเลยครับว่าในมิติสัมพันธ์เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ part วิธีการคิดง่ายๆครับก็คือจะเป็น part เกี่ยวกับรูป สาม มิติทั้งหมด เวลาเรามองภาพนะครับเวลาเรามองภาพในกระดาษเนี่ยมันจะเป็นภาพที่เราเรียกว่า สอง มิติ คือจะเป็นภาพแบนๆซึ่งพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับสมมติรูปฮิปโปรูปนี้นะครับสมมติเรามองมุมนี้ภาพจะเป็นแบบหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดพี่พลิกแบบนี้และพี่ให้น้องดูนะครับน้องก็จะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งสิ่งสำคัญของเราเลยคือเราต้องมองให้ออกครับว่าเฮ้ยถ้าเรามองแบบนี้แล้วก็มองแบบนี้มันคือฮิปโปรูปเดียวกันนะครับซึ่งวิธีการเลยเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราเนี่ยจะมาหยิบรูปฮิปโปแล้วหมุนให้น้องดูแบบนี้ เพราะสิ่งสำคัญเลยคือในห้องสอบเนี่ยน้องไม่สามารถที่จะเอารูปภาพสามมิติมาหมุนดูเองได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องเรียนกับพี่เนี่ยพี่จะมีวิธีการครับว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าถ้าเกิดภาพแต่ละภาพเนี่ยมันเกิดการหมุนลักษณะสามมิติไป แล้วมันยังคงจะเป็นภาพเดิมหรือมันจะมีจุดแตกต่างยังไง อันนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการทำข้อสอบได้แน่นอนครับ
part ตัวเลขเพชรบอกเลยว่าเป็น part ที่ง่ายที่สุด ซึ่งควรจะได้เต็ม อันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะ ใน ยี่สิบ ข้อเนี่ยควรเก็บเต็มให้ได้ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะต้องเก็บเต็ม part ตัวเลขนะครับก็จะมีด้วยกัน สี่ ส่วนนะครับ มีอนุกรมตัวเลขนะครับ มีโจทย์ปัญหา มีความเพียงของข้อมูล แล้วก็มีการเปรียบเทียบที่เรียกว่าสดม หรือเรียกว่าคอลัมน์นะครับ แต่ส่วนที่มักจะดักให้เราเข้าไปมีปัญหาก็คือความเพียงพอของข้อมูล ซึ่งมันต้องจับกขคมารวมกันให้ได้ว่าเออกอย่างเดียวหลุดไหมคออย่างเดียวหลุดไหมหรือต้องใช้ทั้งคู่มารวมกันอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราจะต้องคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ว่ากอใช้ได้แล้วรีบตอบอันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ เพราะบางครั้งขอก็อาจจะได้ด้วยเหมือนกัน choice มันมีห้า choice ครับ เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้เร็วต้องอ่านให้ดีแล้วต้องคิดให้ไวนะครับเพชรก็พยายามรวบรวมโจทย์หลายๆปัญหาเลยหลายๆแนวเลยนะครับเพื่อให้น้องคุ้นเคยแล้วก็พยายามเน้นให้เห็นจุดหลอกจุดบอดที่รุ่นพี่น้องพลาดกันมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น TGAT สองเนี่ยควรเก็บคะแนนให้ได้เยอะๆเลยครับเพราะว่า หลายคนเชื่อไหมว่ามาตัดกันตรงคะแนน TGAT เนี่ยแหละครับ
และ part สุดท้ายเลยนะครับของพี่แม็กเลยเนี่ยก็คือจะเป็น part เหตุและผลครับมองง่ายๆ part เหตุและผลจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันครับส่วนแรกเลยก็จะเป็น part เกี่ยวกับรูปภาพครับเช่นบอกมาว่ารูปภาพแรกเป็นรูปภาพแบบนี้รูปภาพแบบที่สองเป็นแบบนี้แล้วเราต้องจับให้ได้ครับว่าเอ๊ะถ้าหนึ่งเปลี่ยนไปสองเป็นแบบนี้แล้วสามหน้าตาจะเป็นยังไงซึ่งสิ่งสำคัญเลยเนี่ยพี่แม็กจะมาหาวิธีการสังเกตไปกับน้องกันครับชี้ให้น้องเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้มันควรจะเป็นแบบไหนส่วนอีก part หนึ่งครับจะเป็น part ที่พี่แม็กจะชอบเรียกว่าเกมนักสืบวิธีการง่ายๆเลยครับก็คือน้องเนี่ยจะต้องเอาคำใบ้จากเขาที่เขาให้มาเนี่ยมาหาซิว่าคำตอบมันควรจะเป็นยังไงเหมือนเข้าไปอยู่ในโคนันแบบย่อมๆเลยครับรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนสำหรับสอง part นี้ครับ และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ part TGAT สาม สมรรถนะในการทำงานครับใน part นี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีกสี่ part ย่อยครับพี่แม็กเนี่ยได้มีการแยกสอนทั้งสี่ part อย่างละเอียดเลยนะครับแต่ละ part ก็จะมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันและมีวิธีการตอบที่แตกต่างกันน้องคนไหนอยากรู้มาเจอกันได้ในคอร์สครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะลองเรียนกับพี่แม็กกับพี่ณัฐดูก่อนนะครับพี่แม็กกับพี่ณัฐก็มีคอร์สทดลองเรียนฟรีเลยนะครับน้องๆสามารถ add ไลน์แล้วก็สามารถขอโค้ดทดลองเรียนได้เลยครับจัดเต็มทั้งหมดสี่ part ของ TGAT สองเลยครับไม่ว่าจะเป็น part เหตุผล part มิติสัมพันธ์ part ตัวเลขแล้วก็ part ภาษาครับแล้วมาเจอกันในคอร์สครับพี่ๆรอน้องอยู่ไว้เจอกัน